สวัสดีครับ ทนายพรรค เม่นบางผึ้ง สำนักกฎหมาย STP Inter Law อันนี้เป็นข่าวเมื่อหลายวันมาแล้ว พอดีมีเรื่องอื่นมาแทรกเยอะ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกสี่ คดีแท็กซี่ ถือมีดขึ้นมา กลางเมืองเลย อ้างว่าที่ถือมาเนี่ยจะไปดายหญ้า จะไปตัดหญ้าเห็นหญ้ามันรก เอาเป็นว่า คดีเนี้ย แท็กซี่คนนี้มีความผิดฐานพกพาอาวุธในที่สาธารณะหรือไม่ อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงข้อหาอื่นนะ แค่ข้อหาพกพาอาวุธในพื้นที่สาธารณะ จากรูปมีดของตัวแท็กซี่คนนี้ เขาเป็นมีดยาว ยาวน่าจะ น่าจะมี สิบแปด นิ้ว มีดพระนะ ต้องมาดูก่อน ข้อหาพกพาอาวุธในที่สาธารณะ มีเนื้อหาว่ายังไง หนึ่ง พกพาอาวุธ อาวุธในที่นี้มีอะไรบ้าง อาวุธถ้าจะแยก โดยสภาพก็คือสิ่งที่คนเห็นแล้วเข้าใจได้ทันทีว่ามันคืออาวุธ มีอะไรบ้าง ปืน ดาบหรือมีดยาวๆเนี่ย ก็สามารถเข้าใจได้ว่าเป็นอาวุธ คนทั่วไปอยู่ดีๆจะคว้ามาไหมกลางเมือง อ่ะนะ เขาก็ไม่ได้ยากเนาะ เอาไว้ก่อน แล้วมีอะไรอีก อะไรที่มีในในเกมน่ะ ทุกอย่างที่เป็นอาวุธอ่ะ สนับมือ หอก อะไรกัน ธนู ไอ้พวกนี้สภาพเป็นอาวุธทั้งหมด แต่ไม่ค่อยมีหรอก ส่วนใหญ่ก็จะมีปืนกับดาบนี่แหละ มีดนี่แหละ ข้อสอง ในที่สาธารณะ ที่สาธารณะคือที่ไหนบ้าง ทุกที่ที่ไม่ใช่บ้านเราเนี่ยแหละครับ ที่ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ เข้าไปใช้งานบริการได้ คือที่สาธารณะ และข้อสาม โดยเปิดเผย คือมีอาวุธเฉยๆเนี่ย ถ้าเราพกไว้ในกระเป๋าเสื้อ สมมติผมผมมีปืนก็ได้ พกอยู่ในกระเป๋าเนี่ย ไม่มีใครรู้ ไม่มีความผิดฐานพกพาอาวุธในที่สาธารณะ แต่ถ้าผมหยิบขึ้นมาให้คนเห็นเมื่อไหร่ หยิบปืนหยิบดาบขึ้นมาให้คนเห็นเมื่อไหร่ อันเนี้ยถือว่าพกพาอาวุธในที่สาธารณะโดยเปิดเผย ชัดนะมีสามข้อ สามข้อนี้และสุดท้ายก็คือเจตนา ความผิดอาญาจะเกิดก็เมื่อมีเจตนา แต่หยิบขึ้นมาก็เจตนาชัดอยู่แล้วแหละ เพราะฉะนั้นถามว่าคุณลุงแท็กซี่คนนี้พกอาวุธในที่สาธารณะไหม เข้าข้อหานี้ไหม ตอบง่ายๆตรงๆเลยก็ไม่พลาดแล้วล่ะครับ มีด มีดซึ่งเป็นพร้ายาว น่าจะฟุตครึ่ง อันนี้ลักษณะมันเป็นอาวุธชัดเจน แล้วก็อยู่กลางถนนเลย ที่สาธารณะแน่นอน โดยเปิดเผยไหมก็เห็นกันตามคลิปเลย เพราะฉะนั้นข้อหานี้ไม่หลุด ถามว่าน่ากลัวไหมข้อหาเนี้ย มันเป็นข้อหาเพื่อรักษาความสงบสุขของสังคม เราไม่อยากเห็นอยู่ดีมีคนมาถือมีด ถือปืนเดินอยู่กลางถนน มันก็เป็นเรื่องที่ทำให้สังคมดูไม่เรียบร้อย ไม่มี ไม่น่าอยู่ เพราะฉะนั้นโทษมันเบา อันนี้ถ้าหยิบขึ้นมาเฉยๆนะ ยังไม่ได้ทำอะไร ยังไม่มีเจตนาขู่ทำร้าย ยังไม่อะไร อันนี้พูดเรื่องแค่มีอาวุธในที่สาธารณะ โทษแค่ปรับไม่เกินร้อยบาท เอานะ เพราะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยโดนค่าปรับ ถามว่าอ้างได้ไหม อ้างได้ไหมว่าหยิบมาเพื่อถางหญ้า ในเมื่อความผิดมันครบแล้ว อ้างไปก็ไม่มีประโยชน์ครับ มันแค่ถือในที่สาธารณะก็เข้าความผิดแล้ว เอานะ ปิดคดีนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะต่อกันเรื่องปืน อย่างนี้ สำหรับวันนี้ขออนุญาต สวัสดีครับ